ที่ เอฟ ซี ฝั่งไทยเม่นมาในคลิปนั้นเนาะเม่นมาว่า ตั้งแต่ข้าวลังหั่นนะสามสิบสี่สิบปี ที่แล้วก็ อยู่ฝั่งไทยก็เป็นก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้อง แบบอยู่ลาวนะปัจจุบันนี่เนาะ แม่นอยู่บ่เด้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าวดอนเกิดมาก็เห็นแบบฝั่งไทยคือจะว่าจะเจริญกว่าบ้านเฮาหลายเนาะสมพ่อฝั่งไทยเพิ่นจังมักเบิ่ง เบิ่งยูทูบเบอร์ฝั่งลาวเนาะเพราะว่า อาจสิ นึกถึง อดีตเก่าข้าวลังเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีพี่สุขุทุกคน ตอนนี้วารอนกับยูน่าเนาะพี่น้องมาไทยหน้าคือเก่าหั่นแหละ อาจกะสิแล้วเนาะพี่น้องแล้วมื้อนี้เนาะเหลือสามให้พี่น้องเอ้ย กะใช้เวลา พอดีสิบมื้อเนาะพี่น้อง สิบวันเนาะ ก็น่า สองเฮกตาร์บายพี่น้องเบิดกระปู แปดสอบกระปูแปดสอบเนาะ ก็พุ่นแหละถ้ารุ่น ตอนเกี่ยวเนาะพี่น้องบัดนี้ว่าสิได้จักสอบปีนี้เนาะปีนี้ก็เฮ็ดหลายเพิ่มขึ้นมาอีก สองสาม ไร่เลยพี่น้องเฮ็ดหลายกว่าปีกายปีกายนี่ ไล่ไล่สองร้อยสอบเนาะพี่น้องผู้ที่ไล่สองร้อยสอบเป๊ะเลยปีนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิได้หลายอยู่บ่ปีนี้เนาะ ปีนี้บ้านอาเบิด เนาะพี่น้องบ้านอาเบิด แบบปีกายเนาะแต่ละปี สองสาม ปีหลังหั่น ลำน้ำบ้านน้ำเนาะ อู้ทางนั้นก็เริ่มออกแล้วนะพี่น้อง เริ่มเกี่ยว ทางเฮาบ้านน้ำดังเนาะ ช่วงนี้ก็ลมหนาวมากเลยพี่น้องเอ้ย ลมเย็นลมหนาวมากเลย โอเรมาสับสามสามให้สุดท้ายมื้อนี้ ให้น้อยๆเนาะ เดี๋ยวเราถ่ายแล้วเขาสิขาดต่อ บ่มน้ำขึ้นไปเพิ่มเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขาดมันสิเหนียวโพด แคมเที่ยงเลย แต่ละปีหันให้นี่ข้อย ปลูกหญ้าเนาะพี่น้องปีนี้บ่ได้ปลูกเพราะว่าสิ ไปปลูกอยู่นาบ่าวสุกเนาะ เพราะว่าเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังไว้ก็เลยหว่านข้าวใส่ซะ เดี๋ยวแล้วสิลงขาดเลยเนาะ ขาดให้มันแล้วสามให้ก็พอดีจบ นี่ตัดภาพมาตอนแล้วนะพี่น้อง สามให้ เรียบร้อย กำลังผ่าน ผ่านยัง ผ่านยัง โอ้ยบาดนี้ มีแห้งบาดนี้แล้วนะ ตอนนี้กำลังสิเมื่อนะพี่น้อง เอารถมาหอนหน้าเลยบ่หอนหน้าเราหรอก เพราะว่าน้ำหัวน้ำมันบกเนาะก็ได้เอามา ก็เดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์ ที่ เอฟ ซี ฝั่งไทยเม่นมาในคลิปนั้นเนาะที่ว่ามาดอนไทยอิจฉาฝั่งไทยขนาดทางไปหน้าเขายังปูคอนกรีตเนาะ <coughs> เม่นมาว่า ตั้งตั้งแต่ข้าวลังหั่นนะสามสิบสี่สิบปี ที่แล้วก็ อยู่ฝั่งไทยก็เป็นก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้อง แบบอยู่ลาวนะปัจจุบันนี่เนาะ แม่นอยู่บ่เด้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ดอนเกิดมาก็เห็นแบบฝั่งไทยคือจะว่าจะเจริญกว่าบ้านเฮาหลายแรงว่าก็เคยเป็นคือบ้านเฮาเนาะ ถ้าเคยเป็นนี่ก็โอ้ถือว่าประเทศไทยนี่ก็พัฒนาหลายเติบเนาะ พัฒนาไวว่าซั่นซะ ถ้าเปรียบเทียบใส่กับบ้าน บ้านเฮาเนาะถ้าเปรียบใส่เทียบใส่กับประเทศลาวอย่างเช่น ถนนหนทางเนาะพี่น้องเขาก็จะเดินกว่าเฮาหลายเนาะ ถนนหนทาง เทคโนโลยีเทคโนโลยีเนาะ อย่างเช่นการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน่ะพี่น้องก็คือเห็นนั่นแหละ อยู่ฝั่งลาวนี่ก็ยัง ลำบากอยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยน่ะอาจสิง่ายง่ายเนาะเพราะว่า เพิ่นก็มีรถเกี่ยวเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็มีรถปั่นรถไถนะรถไถใหญ่เนาะแต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่ยังใช้รถ ใช้รถอันนี้รถไถนาเดินตามนะพี่น้องมันก็เมื่อยเนาะ กินแห้งหลายพี่น้องเวลาเก็บเกี่ยวก็ อันนั้น ก็ยังใช้คนเกี่ยวอยู่ ก็ยังมีน้อยนะรถเกี่ยวข้าวเขาอยู่ฝั่งลาวพี่น้องถ้าเปรียบเทียบใส่เนาะ ถ้าว่าคนเขาคนน้ำก็ยากลำบากถนนหนทางอีกเนาะพี่น้องคือจังซี่แหล้วนี่นี่ยังเป็นป่าเป็นอันนี้เนาะ พี่น้อง ก็ถือว่าโอ้ คักหลายเติบเนาะประเทศไทยพี่น้องเพิ่น เจริญหลายกว่าบ้านเฮาหลาย อย่างเช่นหนทางเนาะพี่น้อง นี่แหละหนทางมานะข่อยเนาะ ที่ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่ ถ้าว่าอยู่ไทยนี่เขาแปลงให้เนาะรัฐบาลเขาเฮ็ดให้เนาะ อยู่ไทย ก็บ่ฮู้คือกันก็มีมาบอกแกเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้เราต้องเฮ็ดเองทางเองเนาะทางนี่มาซ้ำไปมาได้พี่น้อง มาหาแต่ปูคนกอกคนกรีด <laughs> คือว่าเป็นหวยเป็นเป็นหวยนั่นนี่ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นมินมาว่า เขาจะเอาท่อเอาหยัง มาเที่ยวให้สะดวกสบายเนาะ นี่ เป็นหวยนะนี่ยังเป็นหวย คือเก่านะพี่น้องเอ้ยบางที ยังไปยากมายาก อันนี้น้ำบ่ทันมาเนาะ ถ้าน้ำมานี่อู้ไปบ่ได้ อยู่ไทยนี่เพิ่นคือสิใช้ ใช้อันนั้นเบิดเนาะ ใช้ท่อเฮ็ดทาง อู้ อู้ โอ้รถขาดละ อืม อื้อ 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 อ่ารถจักรกันนี่ เออ ยากยากลำบาก สมพ่อฝั่งไทยเพิ่นจังมักเบิ่ง เบิ่งยูทูบเบอร์ฝั่งลาวเนาะเพราะว่า อาจสิ นึกถึง อดีตเก่าคราวหลังเนาะพี่น้อง เบิ่งแล้วคิดฮอดคิดฮอดความเก่าความหลังเนาะ ว่านะ อยู่บ้านข้อยจัก ปีเท่าไรเนาะพี่น้องจั่งสิเจริญคือ ฝั่งไทย ไปมาสะดวกสำบาย แต่คราวสามสิบสี่สิบปีหลังอยู่ฝั่งไทย ก็คือสิใช้ชีวิตวิถีชีวิตแบบอยู่ฝั่งลาวณปัจจุบันณตอนนี้เนาะบ่ว่าจะการ การใช้ ชีวิต แล้วก็ การเป็นอยู่การอยู่การกินเนาะพี่น้อง ที่ มีห้วยหลาย ห้วยสามห้วยพู้นนะ สามห้วยสี่ห้วยพู้น ทางไปนาข้อย ก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตคนลาวก็ประมาณนี้แหละ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา คนก็นอนนา ยามฝนก็เฮ็ดนาปี ยามแล้งก็เฮ็ดนาแซงผู้ใดมีนาแซงเนาะผู้ใดมีนาใกล้น้ำ โอ้บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องอากาศหนาวช่วงนี้ ลัดสิทางใหญ่เด้อ ย้านตกขุมนี่ก็บ่แรง อืม มาฮอดเทือนนี่กะ เกลือเป็ดเนาะพี่น้อง เกลือเป็ดเกลืองัว เกลือเป็ดก่อน จั่งไปเกลืองัว เป็ดเราตัวใหญ่เหลือเหลือสิบสองตัวเนาะ ตัวใหญ่ มีตัวน้อยได้ตัวมากอีแม่สาวโตตายตัวหนึ่งเนาะ เหลือสิบเก้า เหลือสิบเก้า แต่ก็มีอยู่เทิงอยู่เลยพี่น้อง ตัวนี้ ตัวน้อยเนาะ นี่ กิ๊ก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  เอามาแต่เฮือนนี่แม่เฮือน ซุ่มน้อย เป็นรุ่นๆไปเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ยามหนาว ปลาไว้อยู่แล้วเนาะ ติ๊ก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 ไก่มีสองโตเนาะ ไก่ตีพี่น้องเอ้ยขอเข้ามา เอามาคู่หนึ่ง พี่น้องมาเลี้ยงไก่เบิ่ง สิเลี้ยงไก่ตีนะบ่เลี้ยงไก่ลาด ถัดภาพมาของงัวเนาะพี่น้อง เอา แนวมาเกลือเพิ่นขี้เบี้ยเนาะผสมอันนั้นหยวกกล้วย ผสมต้นกล้วยเนาะ กินแต่เฟืองพี่น้องเอ้ยกับอันนี้แหละฮะ สามโตสี่โตเนาะบักเถิกพี่น้องเอ้ย สิเลี้ยงไว้ ที่ใหญ่พี่ๆแล้วก็สิขายเพิ่นออกเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิติดเชื้อ ถ่ายบรรยากาศพี่น้อง ให้พี่น้องฟังไทยเบิ่งเนาะให้เพิ่นคิดฮอด <laughs> ว่าบรรยากาศคือ สามสิบสี่สิบปีหลังเนาะ นี่แหละบรรยากาศบ้านเรากะเดี๋ยวก็เรือนชานบ้านช่อง การดำรงชีวิต ไปเนาะพี่น้อง เราก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดอนเด้อพี่น้องเนาะ พ้อกัน อี พี หน้าพุ่นน่ะ สบายดี อ้าวเถิกตัวนี้ พี่เป็นพี่